วันนี้จะมาทดลองเสียบยอดอะโวคาโดดู เป็นครั้งแรกนะคะ ลองประสบการณ์ด้วยตัวเองหลังจากที่ศึกษาจาก YouTube มาสักระยะหนึ่งนะคะ ทดลองวันนี้ประมาณ สอง สี่ หก ประมาณเจ็ดต้น ไม่รู้ว่าจะผลเป็นเช่นไรนะคะ อุปกรณ์ก็จะมี กิ่งพันธุ์ดี ของ บัคคาเนีย หกกิ่ง กับบูทเจ็ดอีกหกกิ่ง แอลกอฮอล์สำหรับเช็ด ใบมีด สำลี แล้วก็ใบมีด อันนี้ ไม่ได้เตรียม เตรียมไว้นะคะ ใช้ใบมีดที่มีอยู่แล้ว เป็นใบมีดที่ใหม่แล้วก็คมนะคะ แล้วก็พาราฟิล์ม มีเพื่อนแนะนำบอกว่าพาราฟิล์มหนึ่งชิ้น ใช้ได้สามยอด เราก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรนะคะ ติดตามชมตอนต่อไปค่ะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถุง ถุงพลาสติก จะเป็นถุง พอดีสั่งซื้อกิ่งกับเขา เขาแถมมา แถม แถมพาราฟิล์ม แล้วก็แถมถุง เอาไว้ครอบ กิ่งพันธุ์ที่เสียบแล้ว เดี๋ยวรอชมแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นกิ่งพันธุ์ดีนะคะ พันธุ์ บูเจ็ด ก่อนอื่นก็เอาพาราฟิล์ม มาพันซะก่อน แกะพาราฟิล์มก็ไม่ได้ ค่ะ กะระยะห่างพาราฟิล์มกับที่เราจะทำ ตัด ที่เราจะปาดเป็นรูปตัว วี กะ กะไว้นิดนึง แล้วก็พันพาราฟิล์มก่อน ข้อดีของพาราฟิล์มเขายืดหยุ่นนี่เอง ไม่น่าถึงราคาแพง พอดีซื้อกิ่งพันธุ์กับเขามา กิ่งพันธุ์ดีกับเขามาเขาแถมมาให้ค่ะ แล้วก็ตัด ตัดยังไงก็ได้ ให้เขา แผลเขาสวยที่สุด ค่ะ ก็อันนี้เป็นต้นตอ เป็นพันธุ์พื้นเมือง แล้วก็มาผ่าตรงกลาง ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งให้ได้สักนิ้วหนึ่ง ค่ะ ผ่าตรงกลาง แล้วก็เอากิ่งพันธุ์ดี ลง ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มองเห็นไหมเนาะ ก็พันเทป พันให้แน่นๆ กะว่า ให้เขาแผลเขาดีเร็ว แผลเขาสมานเร็วๆ อันนี้ก็ดูจาก YouTube มาทีหนึ่งนะคะ ไม่เคยทำมาก่อน ติดรอบสอง นั่นเขาบนแน่น ค่ะ แล้วก็เอาถุงพลาสติกมาครอบ เพื่อบ่ให้เขาโดนลม บ่ให้โดนลมโดนน้ำ ได้สักสองอาทิตย์แล้วค่อยมาดู ค่ะ แล้วทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เสียบกิ่งได้ทั้งหมด เจ็ด กิ่งแปดกิ่ง ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ก็ครั้งแรกทำสุดฝีมือแล้วค่ะ ได้ทั้งหมดเจ็ดกิ่ง กิ่งที่แปดคือกิ่งนี้ค่ะ นางก็เกิดมาแพ็คคู่ แล้วก็ยังจะมีอีกนะคะ ตัวเล็ก ดันอยากเกิดมาอีก นี่แพ็คคู่ก็เสียบทั้งคู่เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยว ได้ สองอาทิตย์แล้ว จะมา รีวิวให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย